ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ น้าจะมาโชว์ของที่น้าไปซื้อมาในงานแล้วกัน อันดับแรก น้าขอเชิญ ตุ๊บ เห็นไหม อันนี้แหละ เป็นกระถางต้นไม้ น้องเขาเขียนว่าอะไรวะ กระถางแคคตัสลดโลกร้อน นี่น้องเขาวาดถุงกันเองด้วย น่ารักมาก เดี๋ยวข้างในก็จะเป็นกระถางปูนปลาสเตอร์ ซื้อมาสามอัน ว้าว ร่วง ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ปูนปลาสเตอร์ธรรมดา อันละ 15 บาท 15 บาท 15 บาท อันนี้เท่าไหร่วะ 20 บาท อันนี้ 20 บาท ต่อไปก็มี อ๋อ นี่ก่อน มีสบู่ สบู่ออร์แกนิก เอ๊ะ สบู่แฮนด์เมด สบู่ทำมือ นี่ อะไรนะ ดอกคำฝอยกับอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ กลิ่นมันแบบหอมอยู่ แต่ว่าต้องดมติดจมูกเลย ถึงจะได้กลิ่นนะ ไม่ได้ซื้อมาใช้นะ ซื้อมาวางไว้เฉยๆ มันดูแบบสวย แล้วก็นี่ อันนี้น่ารักมาก ก็คือ จุ้ง อ้าว ไม่ใช่ จุ้งน้องแมว ติดน้องแมว นี่ซื้อมาสี่อัน นี่ เฮ้ย โฟกัสอันนี้ เออ อันนี้ จุ้ง มาเถอะยังไงให้ทุกคนเห็นหมดทุกอัน จุ้ง น่ารักมากเลย อันละ 35 บาทเอง มันแมกเนตข้างหลัง แล้วก็อันนี้เป็นพวงกุญแจ น่าจะเป็นงานเปเปอร์มาเช่ อันนี้ก็เป็นแมกเนตเหมือนกัน อันนี้ไปซื้อไปให้บันนี่ ซื้อไปให้บันนี่ ส่วนอันนี้เป็นพวงกุญแจน้องหมากับปลั๊ก อันนี้ซื้อไปให้น้อง น้องคนหนึ่งที่เขาชอบหมาปัก มันใช่ปักไหมไม่รู้ แต่ว่ามันรูปดูมันเหมือนปัก ก็เลยเอามาให้มัน หมดแล้ว มีแค่นี้ค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย ปิดด้วยท่าน้องแมวเลย น้องแมวตอนนี้ นี่ อันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย